สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูการพูดถึงสภาพอากาศณเวลาปัจจุบัน Talking about the weather at the present time. Talking about the weather at the present time. ภาษาอังกฤษจะพูดว่าอย่างไรนะคะ You can use it is plus adjective to talk about the weather at the present time. แปลว่าคุณสามารถใช้ it is ตามด้วยคำคุณศัพท์หรือ adjective เพื่อพูดเกี่ยวกับสภาพอากาศณเวลาปัจจุบัน You can use it will be plus adjective to make a weather forecast in the future. แปลว่าคุณสามารถใช้ it will be ตามด้วยคำคุณศัพท์ เพื่อพยากรณ์สภาพอากาศในอนาคต เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ มาดูตัวอย่าง it is plus adjective กันก่อนนะคะ It is sunny in the summer. It is sunny in the summer. แปลว่ามันมีแสงแดดจัดในฤดูร้อน Adjective ในประโยคนี้ก็คือคำว่า sunny sunny ที่แปลว่า แสงแดดจัดนั่นเองค่ะ It is rainy in the rainy season. It is rainy in the rainy season. แปลว่ามันมีฝนตกในฤดูฝน Adjective ในประโยคนี้ก็คือคำว่า rainy rainy ซึ่งแปลว่ามีฝนตก It is windy in the winter. It's windy in the winter. แปลว่ามันมีลมแรงในฤดูหนาว คำ adjective หรือคำคุณศัพท์ในประโยคนี้ก็คือคำว่า windy windy ที่แปลว่ามีลมแรง It is stormy today. It is stormy today. แปลว่าวันนี้มีพายุ คำ adjective หรือคำคุณศัพท์ในประโยคนี้ก็คือคำว่า stormy stormy ที่แปลว่ามีพายุ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการทำนายสภาพอากาศในอนาคตกันบ้างนะคะ เราจะใช้ it will be plus adjective ก็คือการใช้ it will be ตามด้วยคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ It will be sunny next week. It will be sunny next week. มันจะมีแดดจัดในสัปดาห์หน้า Adjective หรือคำคุณศัพท์ในประโยคนี้ก็คือคำว่า sunny sunny ซึ่งแปลว่ามีแดดจัด It will be foggy tomorrow. It will be foggy tomorrow. แปลว่า พรุ่งนี้จะมีหมอกจัด หรือพรุ่งนี้จะมีหมอกหนานั่นเองค่ะ Adjective ในประโยคนี้ก็คือคำว่า foggy foggy ที่แปลว่าหมอกจัด หรือหมอกหนา It will be cloudy in May. It will be cloudy in May. แปลว่ามันจะมีเมฆมากในเดือนพฤษภาคม คำ adjective หรือคำคุณศัพท์ในประโยคนี้ก็คือคำว่า cloudy cloudy ที่แปลว่ามีเมฆมากนั่นเองค่ะ It will be rainy next month. It will be rainy next month. แปลว่ามันจะมีฝนตกเดือนหน้า คำ adjective หรือคำคุณศัพท์ในประโยคนี้ก็คือคำว่า rainy rainy ที่แปลว่ามีฝนตก It will be stormy next two days. It will be stormy next two days. แปลว่ามันจะมีพายุในอีกสองวันถัดไป คำ adjective หรือคำคุณศัพท์ในประโยคนี้ก็คือคำว่า stormy stormy ที่แปลว่ามีพายุนั่นเองค่ะ It will be nice tonight. It will be nice tonight. It will be fine tonight. It will be fine tonight. It will be okay tonight. It will be okay tonight. ทั้งหมดนี้แปลว่า คืนนี้อากาศจะดี คำ adjective ในประโยคนี้ก็คือคำว่า nice fine okay ซึ่งแปลว่าดีนั่นเองค่ะ When there is a mix of weather, you can use เมื่อมีการผสมผสานกันของสภาพอากาศมากกว่าหนึ่งอย่าง เราสามารถใช้ it is หรือ it will be plus both plus adjective and adjective ก็คือการใช้ it is หรือ it will be ตามด้วยคำว่า both ตามด้วยคำคุณศัพท์ ตามด้วย and แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์อีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ It will be both sunny and cloudy. It will be both sunny and cloudy. แปลว่ามันจะมีทั้งแดดจัดและเมฆมาก It will be both sunny and rainy. It will be both sunny and rainy. แปลว่ามันจะมีทั้งแดดจัดและฝนตก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษอยู่บ้านก็เรียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะ